สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 9 ถึง 15 พฤษภาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุข มีความสบายใจมากขึ้นนะคะ หลายคนจะมีความมั่นคงเรื่องของอาชีพ หน้าที่การงานนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของข่าวสาร ทุกอย่างกำลังดำเนินไปนะคะ ช้าแต่ชัวร์ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของการทำงานมีเกณฑ์ปรับตำแหน่งการงานที่ดีขึ้น หรือว่าได้ข่าวเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ การงานการค้าขายธุรกิจส่วนตัวต่างๆนะคะ ทั้งเกี่ยวกับเรื่องเดินนายหน้านะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีที่รอคอยนะคะทำให้เรื่องของการเงินในสัปดาห์นี้ถือเป็นสัปดาห์ที่ดีทีเดียวนะคะ ถ้าใครมีรายรับเข้ามามากเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ซื้อของจับจ่ายดูแลครอบครัวดูแลตัวเองนะคะ หรือว่าเอาเงินไปลงทุนต่อยอด วางแผนในโปรเจกต์ต่อไปในเรื่องของอาชีพการงานก็ได้ บางรายนะคะ ถ้าเป็นเพศหญิงก็มีเกณฑ์ได้รับเรื่องของมรดก เรื่องของที่ดินเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือแม้กระทั่งเพศชายนะคะ อาจจะได้เรื่องของ ญาติพี่น้องพ่อแม่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนเงินมรดกร่วมกัน สุขภาพสัปดาห์นี้โดยรวมไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ที่ป่วยก็จะหายดี คนโสดสัปดาห์นี้โสดอย่างมีความสุขนะคะ ก็จะมีการดูแลตัวเองเสริมสวยเสริมหล่อ เสริมฐานะตัวเองมากขึ้นนะคะ มีการเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ รักใหม่ๆก็จะดึงดูดเข้ามา ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีความสุข มีเกณฑ์ได้พบปะเจอกันนะคะ หรือว่า ได้พบปะสังสรรค์ในกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะ วางแผนเรื่องกินเที่ยวร่วมกัน หรือว่าซื้อของท่องเที่ยวนะคะ ก็โดดเด่นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ